TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ในยุคล่าอาณานิคม ดินแดนในแถบเอเชีย มีมหาอำนาจจากยุโรปอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามาด้วย ดินแดนรอบด้านของสยามประเทศ ต้องตกเป็นอาณานิคมหรือเมืองขึ้นของสองประเทศนี้จนหมดสิ้น แต่สยามกลับรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมมาได้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่โตแบบจีน ที่มีกองทัพขนาดใหญ่ มีกำลังพลมากมายนับล้านคนสยามคือเมืองที่ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสสนใจอยากได้เป็นอาณานิคมด้วย แต่ไม่สามารถทำได้สำเร็จ และต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องของดวงหรือโชคช่วย แต่มันคือการต่อสู้ทางการเมืองที่ชาญฉลาด และก็ยังเป็นการแก้เกมกลยุทธ์ที่พลิกจากความเสียเปรียบให้กลับมาได้เปรียบ หรือเท่าเทียมอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยได้เสียดินแดนให้แก่ฝรั่งเศสรวมทั้งหมด 5 ครั้ง เป็นพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ 481,000 ตารางกิโลเมตร โดยไทยต้องยินยอมเสียดินแดนบางส่วนไป เพื่อรักษาเอกราชและดินแดนส่วนใหญ่เอาไว้ ทำให้พื้นที่ของประเทศไทยเหลืออยู่เพียงประมาณ 513,000 ตารางกิโลเมตร ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ และถึงแม้ว่าเรื่องราวข้างต้นจะเป็นเรื่องราวในอดีต ซึ่งอยู่ไกลจากความเป็นไปของโลกเราในปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยปัญหาทางการเมืองและโรคระบาด แต่มันก็คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่คนในชาติอย่างเราๆน่าจะต้องเรียนรู้หรือศึกษาเอาไว้บ้าง เพื่อความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรา และจากการที่เมืองไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งทำให้มักจะมีชาวต่างชาติสงสัย และพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นกันอยู่เสมอๆ อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องนี้ เป็นคลิปที่แอนนำมาจากช่อง YouTube ของชาวเวียดนาม เขาได้ทำคลิปในหัวข้อที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า เมืองไทยต้องเสียอะไรไปบ้าง เพื่อแลกกับเอกราช คลิปนี้มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และเช่นเคยนะคะแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ราชวงศ์ไทยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติก่อนเสมอ พวกเขายอมรับการปฏิรูปเพื่อปกป้องเอกราชของประเทศ ทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศชาติอยู่รอด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าแผนที่ของเมืองไทยสวยงามจริงๆ ด้านซ้ายมีพม่า ด้านขวามีเวียดนาม ประเทศไทยจึงไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากพายุและน้ำท่วมใหญ่มากนัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ด้วยเทคนิคทางการทูตของพวกเขา คนไทยยอมสูญเสียดินแดนบางส่วนออกไป เพื่อรักษาดินแดนส่วนใหญ่เอาไว้ ทำให้ตอนนี้ประเทศไทยเหลือพื้นที่โดยประมาณอยู่ที่ 500,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันก็ยังดูใหญ่อยู่ดี และผมก็เชื่อว่าคนไทยน่าจะภาคภูมิใจในความเป็นชาติของพวกเขามากๆด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การสูญเสียดินแดนและอาณาเขตเป็นเรื่องปกติของกระบวนการทางประวัติศาสตร์ คนไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคม เพราะพวกเขารู้จักการปล่อยวาง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอังกฤษได้ยึดครองพม่ามาก่อนแล้ว ซึ่งอยู่ท่ามกลางอาณานิคมของประเทศอื่นๆ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมองหาดินแดนที่จะใช้เป็นเขตกันชน ประเทศไทยโชคดีในจุดนี้มากๆ สมมุติว่าตอนนั้นอังกฤษยึดครองอินเดียแต่ยังไม่ได้ยึดครองเมียนมา บางทีประเทศที่พวกเขาจะใช้เป็นเขตกันชนก็น่าจะเป็นเมียนมา ไม่ใช่ไทย และไทยอาจจะถูกรุกรานแทนก็เป็นได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การทูตของพวกเขาดีเกินไป พวกเราต้องยอมรับในจุดนี้ด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 สยามประเทศและเวียดนาม เป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลในคาบสมุทรอินโดจีน ทั้งสองทำสงครามเพื่อรวมประเทศเพื่อนบ้านให้มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นนำไปสู่การทำลายล้างของจำปาสัก กัมพูชา และลาว ทั้งสองกองกำลัง ทั้งสยามและเหงียน พยายามแย่งชิงอิทธิพลเหนือลาวและกัมพูชา ส่งผลให้ทั้งสองประเทศกลายเป็นสมรภูมินองเลือด ในช่วงยุคล่าอาณานิคม ทั้งสองถูกปราบปราม แต่คนไทยฉลาดกว่า และพวกเขาก็โชคดีที่ตั้งอยู่ระหว่างยักษ์ใหญ่นักล่าอาณานิคมอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ส่วนเวียดนามนั้นโชคไม่ดี เนื่องจากการนำกษัตริย์ของเหงียนที่ย่ำแย่ในตอนท้ายของราชวงศ์เหงียน ฝรั่งเศสจึงสามารถเข้ามารวมได้ จนกลายเป็นหนึ่งในอาณานิคมอันสุดอุดมสมบูรณ์ของฝรั่งเศสในเอเชียตะวันออก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้นำไทยทันสมัย คนไทยสามัคคี ไม่แตกแยกเหมือนคนเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยฉลาดมาก การสูญเสียดินแดน ไม่สำคัญเท่ากับความแข็งแกร่งทางปัญญา และวัฒนธรรม รวมกับจิตวิญญาณของคนในชาติ เวียดนามมีอาณาเขตแบบทุกวันนี้ก็มาจากการนองเลือดของคนรุ่นก่อนๆ ญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมนี มีพื้นที่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเวียดนามเพียงเล็กน้อย แต่พวกเขาก็เป็นมหาอำนาจของโลกนี้ ในขณะที่เวียดนามมีประชากรค่อนข้างมาก แต่ถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ประเทศเล็กๆเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้าไปแทรกแซง เวียดนามก็จะได้ดินแดนจากลาวเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดินแดนที่ขาดหายไป เป็นดินแดนที่สยามยึดครองมาจากประเทศอื่น ดังนั้นมันก็ไม่ค่อยสำคัญกับเราสักเท่าไหร่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดินแดนที่ไทยสูญเสียไป คือดินแดนที่ไทยยึดมาจากลาวและกัมพูชา ก็แค่คืนให้เจ้าของเดิมเท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าตอนนั้นอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรกัน สถานะของประเทศไทยน่าจะไม่ใช่แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเกิดในช่วงเวลาที่แผ่นดินสงบไร้สงคราม ดังนั้นพวกเราจึงไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าไม่มีฝรั่งเศส กัมพูชา และลาว จะต้องเสียดินแดนไปมากกว่านี้อีกเยอะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยและคนไทยคือที่สุดของการใช้ศิลปะการทูต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำแบบคนไทยดีกว่าเยอะ อนุรักษ์นิยม และดื้อรั้นเหมือนเวียดนาม ต้องมาตกเป็นอาณานิคมนานเกือบ100 ปี ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญในตอนนี้ก็คือ ไทยยังรวยและแข็งแกร่งกว่าเวียดนามอีกด้วย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ